เรื่องเล่าผี ตอน
ยายแก่ลึกลับ ในบ้านเช่าชั่วคราว สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่าน เราชื่อน้ำอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เราเพิ่งจะอายุได้ สิบสอง ปี โดยตอนนั้น เราอาศัยอยู่กับคุณยาย ซึ่งคุณยายท่านได้ซื้อที่ดิน แล้วก็จ้างผู้รับเหมามาปลูกบ้าน แต่ในช่วงที่บ้านยังสร้างไม่เสร็จ คุณยายจึงพาเราไปอยู่ที่บ้านเช่ากันก่อน วันนั้นพอไปถึงบ้านเช่า เราก็เข้าไปเดินสำรวจ และเห็นว่ามันมีห้องอยู่ห้องหนึ่ง คุณยายก็เลยบอกเราว่า ให้เราอยู่ห้องนี้แหละ ส่วนยายจะนอนข้างนอก เราก็เลยเข้าไปเก็บกวาดทำความสะอาด แล้วก็จัดข้าวของอยู่ในห้อง ซึ่งคุณยาย ก็ทำความสะอาดอยู่ข้างนอก พอเราจัดห้องเสร็จแล้ว เวลาตอนนั้นก็ใกล้ค่ำแล้วล่ะ เราก็เลยตั้งท่าจะเอนกายนอนพัก คุณยายก็บอกว่า ให้สวดมนต์บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางซะหน่อยนะ เราก็รับคำที่ยายบอก แต่พอคุณยายเดินออกจากห้องไปแล้ว เราเองก็ไม่ได้สวดมนต์แต่อย่างใด เพราะคิดว่าแค่นอนเล่นแป๊บเดียวเอง คงจะไม่เป็นอะไรหรอก แต่แล้วเมื่อเรานอนไปนอนมา ก็เผลอหลับลงไปตอนไหนก็ไม่รู้ และแล้ว เราก็ได้ฝันเห็นว่า ได้มียายแก่ๆคนหนึ่ง มาชวนเราไปอยู่ด้วย ในฝันตอนนั้นมันน่ากลัวมาก เราก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตอนนั้น มันเกือบจะสองทุ่มเข้าไปแล้ว ซึ่งคุณยายเอง ก็กำลังจะเดินมาปลุกเรา ให้ไปกินข้าวอยู่พอดี คืนนั้นพอกินข้าวเสร็จ เราก็ขอตัวไปอาบน้ำ ซึ่งคุณยายได้บอกว่า รีบอาบน้ำนอนพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ เราก็รับคำกับคุณยาย พอเราอาบน้ำเสร็จแล้ว ก็เข้าห้องไปนอนตามปกติ จากนั้นเราก็สวดมนต์ไหว้พระ และบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักคุ้มครองอยู่ที่บ้านหลังนั้น เพราะเรายังหวาดกลัวกับความฝันที่มีคนมาชวนเราไปอยู่ด้วยนั่นเอง คืนนั้น พอเรานอนหลับลงไป เราก็ฝันเห็นยายคนเดิมอีกแล้ว ยายปริศนาคนนั้น แกเดินมาหาเรา แล้วพูดขึ้นมาว่า ไปอยู่กับยายไหม ยายเหงา เราก็รีบบอกแกไปว่า ไม่ ไม่ จากนั้นเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ซึ่งเวลาตอนนั้นก็ตีห้าพอดิบพอดี เราเลยลุกไปอาบน้ำแปรงฟัน เสร็จแล้วก็เดินมาหาคุณยาย คุณยายก็ถามเราว่า เป็นอะไร ไม่สดใสเลย เราก็บอกไปว่า เมื่อคืนหนูนอนไม่ค่อยหลับ คุณยายก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็ชิน เราเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ อาจจะปรับตัวยังไม่ได้ แต่ตอนนั้น เราเองยังไม่ได้เล่าเรื่องราวในความฝันให้คุณยายฟัง จากนั้นเราก็ไปโรงเรียนตามปกติ พอเลิกเรียนกลับมาบ้าน เราก็บอกคุณยายว่าหิว จากนั้นคุณยายก็หาข้าวหาปลาให้เรากิน พอกินเสร็จแล้ว เราก็ไปอาบน้ำและทำการบ้าน พอทำเสร็จแล้ว เราก็เตรียมตัวเข้านอน พอล้มตัวลงนอนไปได้สักพัก และกำลังจะเคลิ้มหลับ จู่ๆ สายตาของเราก็มองไปเห็นยายแก่ คนที่เคยเจอในความฝัน มายืนอยู่ตรงปลายเตียง ตอนนั้นเรามั่นใจว่าไม่ใช่ความฝัน เพราะเรายังไม่ทันจะได้หลับเลย ยายแก่นั่นคงเป็นผี เป็นวิญญาณ หรือปีศาจ ซึ่งเราก็ไม่อาจจะทราบได้ จากนั้นยายแก่ลึกลับ ก็เอื้อมมือมาจับขาเรา แล้วพูดว่า
มึงจะไปอยู่กับกูไหม
ด้วยความกลัวที่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เราก็เลยพยายามจะร้องตะโกนเรียกหาคุณยาย แต่กลับไม่มีเสียง เราเลยพยายามสวดมนต์เท่าที่พอจะนึกออก และนึกถึงใบหน้าของคุณตาคุณยาย และพ่อแม่ ขอให้มาช่วยเราทีเถอะ และแล้วยายแก่ปริศนาคนนั้น ก็อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย เราเลยรีบตะโกนเรียกคุณยาย ซึ่งพอคุณยายเข้าห้องมาแล้ว เรากลับไม่กล้าพูดเรื่องยายแก่ปริศนาที่เพิ่งได้เจอมาเมื่อกี้นี้ คืนนั้น เราก็เลยขอให้คุณยายมานอนด้วย จากนั้นเราก็ล้มตัวลงนอน แล้วพลอยหลับลงไปอีกครั้ง รุ่งเช้าพอตื่นขึ้นมา เราก็ไม่เห็นคุณยายอยู่ในห้องแล้ว พอเราเดินออกไปนอกห้อง ก็เห็นว่าคุณยายกำลังทำกับข้าวอยู่ แล้วคุณยายก็ถามเราว่า เมื่อคืนเป็นอะไร เราก็เลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้ยายฟัง พอคุณยายได้ฟังแล้ว ท่านก็บอกให้เราไปเล่นที่บ้านคนรู้จักแถวนั้นก่อน รออยู่ที่นั่น จนกว่าคุณยายจะกลับมา จากนั้นท่านได้เดินไปไหนก็ไม่รู้ ผ่านไปสักพัก คุณยายก็เดินกลับมา พร้อมกับอาเอก ซึ่งอาเอกนั้นแกเป็นร่างทรง จากนั้นพวกเราก็พากันเดินกลับมาบ้าน พอมาถึงบ้าน อาเอกได้บอกกับคุณยายเราว่า ให้ไปหาดอกไม้สีขาวมา แล้วก็เอาธูปเอาเทียนมาด้วย อาเอกบอกว่ามันต้องการเอานางหนูไปอยู่ด้วย มันอยากจะเอาไปเป็นบริวารของมันนั่นเอง จากนั้นอาเอกก็ทำพิธีกรรมบางอย่าง และสวดคาถาอยู่ชั่วอึดใจ แล้วก็พูดเสียงดังขึ้นมาว่า
มึงจะหยุดไหม ถ้าไม่หยุด กูจะจับมึงใส่หม้อดินเลยนะ
จากนั้นอาเอกก็สวดคาถาอะไรไม่รู้ เสร็จแล้วก็พูดขึ้นมาว่า
ไป อย่ามายุ่งกับหลานกู
แล้วอาเอก ก็ถอดเอาสร้อยพระ ที่อยู่ในคอของแก มาคล้องใส่คอให้เรา แล้วนับตั้งแต่นั้น ยายแก่ปริศนา ก็ไม่เคยมาเข้าฝัน หรือมาปรากฏตัวให้เราได้เห็นอีกเลย และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวหลอนๆ จากคุณน้ำ ด้วยนะครับ
ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ